นี้อยู่ที่เซเว่นสนามบินดอนเมืองนะคะ มาม่าเยอะมาก ข้างนอกไม่มีเลยอ่ะเสียดาย อันนี้เป็นจาจังเมียน55 บาท โอ้อยากให้ข้างนอกมีอ่ะเซเว่นแถวบ้านไม่มีแบบนี้แต่ไม่มีมาม่าเผ็ดนะคะ ที่หลายๆคนชอบกินกัน นี่อะไรอ่ะ55 บาทอันนี้น่าจะเป็นโอโตกิชีสบ็อกอะไรเนี่ยเป็นรสชีสโหแม่งน่ากินอยู่ทั้งแถวมาม่าหมดเลยบะหมี่กึ่งดูอันนี้เป็นต้มยำกุ้งน่ากินมากนี่อะไรเนี่ยโอ้ยนี่ชามเบอเริ่มเลย Little Cook ชามใหญ่มากใส่กลับไม่ได้ด้วยใหญ่นี่อะไรอ่ะหลากหลายยี่ห้อมากเลยค่ะตอนนี้อยู่เป็นเซเว่นตรงลานจอดรถชั้น2นะคะโอ้นี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าก็มีโอ้ยงานดีว่ะสปาเกตตี้คาโบนาร่าโอ้ยโดนมีรอยเจาะแล้วเยอะมากฝั่งนี้เป็นทุเรียนกับของแห้งของฝากไปก่อนนะคะบ๊ายบาย